สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้บรรยากาศเป็นไงคะบ้านแม่แหม่มเพิ่งเคยเห็นใช่ไหมคะที่หิมะนะคะ ตกหนักขนาดนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ตั้งแต่แม่แหม่มมาอยู่ที่นี่ได้หกปีนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยที่มีหิมะตกอะค่ะ ประมาณยี่สิบเซนค่ะเพื่อนๆดูค่ะ หิมะเนี่ยกินสดไม่ได้นะคะ ที่เพื่อนๆบอกโอ้เห็นหิมะแล้วอยากจะเอาน้ำแดงมาราดกินไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าอากาศสกปรกหิมะตกมาเขาก็จะเอาความสกปรกติดมากับหิมะค่ะ แล้วตกมาแบบนี้เขาก็จะดูดสิ่งสกปรกไว้ไม่กินนะคะ เพราะว่าจะทำให้ท้องเสียค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ผักของแม่แหม่มแล้วก็กุหลาบ กุหลาบเนี่ยไม่ตายนะคะ กุหลาบสามารถทนหนาวได้ประมาณลบเจ็ดองศาค่ะเพื่อนๆนะ บางสายพันธุ์ก็ทนได้มากกว่านั้น อันนี้วันนี้ค่ะแดดออกแล้ว อันนี้คือเป็นวันที่สองแล้วนะคะ ที่มีหิมะแบบนี้ ปกติอะค่ะตกแต่ว่าจะไม่เยอะขนาดนี้แล้วตรงนี้นะคะ มีผักชีด้วยนะ ผักชีของแม่แหม่มอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวพา โอ๊ย เดี๋ยวค่อยพาไปไปค้นหาผักชีกันค่ะ ให้ดูบรรยากาศก่อน หนาวมากแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำลาบนะคะ กินกันค่ะ นี่ค่ะพูดถึงเอามือจับหิมะแค่นิดเดียวค่ะ มือก็ชาแล้วนะ อ่า อันนี้ต้นบรอกโคลีค่ะ แข็งเลย โอ้จับนิดเดียวอะมือชาแล้วนะ เนี่ยค่ะ ผักชีอยู่ตรงนี้แหละ แข็งไปแล้วมั้ง <laughs> อู้นี่ค่ะ เห็นไหมเพื่อนๆ ผักชี ไม่ตายนะคะ นี่ค่ะ เก็บเอาไปทำลาบใส่ลาบได้ค่ะ หนาว นี่ค่ะ มือแดงเลย หนาวมาก โอเค เดี๋ยวเข้าละ เข้าบ้านแล้วก็ไปทำลาบกินกันดูค่ะ อือหือเพื่อนเพื่อนเอ่อรู้ไหมคะเวลาที่เขาทำเล่นเล่นตุ๊กตาหิมะ น้องแมวนอนที่บ้านอุ่นตรงระเบียงนะคะ ใส่ฮีตเตอร์ไว้ให้เขาแล้วค่ะ เขาก็นอนอุ่นกัน เวลาที่เขาทำตุ๊กตาหิมะเขาจะปั้นเป็นก้อนกลมๆก่อนแบบเนี้ย แล้วเขาก็ค่อยกิ้งค่ะ พอกิ้งไปแล้วมันจะเป็นกลมๆ แต่ว่าแม่แหม่มไม่ไม่ทำนะ ไม่เล่นนะ ไม่ได้ชอบค่ะเพื่อนๆ <laughs> ไม่ชอบความหนาว นี่ถ้าไม่ได้มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆเนี่ยก็ไม่ออกจากบ้านนะคะ แม่แหม่มอยู่แต่ในบ้าน เดี๋ยวเข้าบ้านก่อนค่ะ ตั้งกระทะนะคะ แล้วแม่แหม่มก็จะใส่น้ำมันไปก่อนนิดหน่อยนะคะ ตับไก่กับหัวใจไก่ลงไป นี่ค่ะคั่วพอให้แบบใกล้สุกแล้วก็แม่แหม่มก็จะใส่เนื้ออกไก่นะคะ ลงไปเลย นี่ค่ะ ใส่เนื้ออกไก่ไปใช่ไหมคะ แล้วก็ในระหว่างเนี้ย เนื้อไก่ยังไม่สุกใช่ไหมคะ เอ่อแม่แหม่มจะใส่น้ำปลาลงไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ เวลาผัดเอ่อน้ำปลาจะได้เข้าไปในเนื้อไก่นะคะ แล้วก็จะใส่พริกป่นนะคะ คั่วลงไปเลยค่ะ จะได้หอมๆนะคะ แล้วก็ ข้าวคั่วสมุนไพรค่ะ ข้าวคั่วสมุนไพร ในนี้นะคะจะมีความหอมของตะไคร้นะคะ ของข่าแล้วก็ใบมะกรูดค่ะเพื่อนๆแม่แหม่มใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ เขาก็จะหอมค่ะ เป็นเมนูที่แม่แหม่มเนี่ยกินบ่อยมากช่วงอากาศหนาวเนี่ยค่ะ อยู่บ้านคนเดียวใช่ไหมคะ ก็กินอย่างเงี้ยค่ะง่ายๆค่ะเพื่อนๆค่ะเห็นไหมนี่พอสุกแล้วก็จะได้สีสันอย่างนี้นะคะ แล้วก็น้ำมันก็จะหอมมาก น้ำมันที่เราคั่วพริกเนี่ย เสร็จแล้วนะคะแม่แหม่มก็ ปิดไฟนะคะ ปิดไฟใส่ผงชูรสนิดหน่อย ก็จะบีบมะนาวนะคะ บีบมะนาวลงไป ต้องปิดไฟก่อนนะคะ ถึงบีบมะนาวนะคะ ไม่นั้นเดี๋ยวจะขมนะ นี่เอาความเปรี้ยวตามชอบเลย ความเค็มเราใส่ไปแล้วนะคะ ถ้าไม่พอเราค่อยใส่เพิ่ม อันนี้ก็ ใส่ ผักชี ใส่ใบสะระแหน่ตามชอบนะคะ ลงไปได้เลย แล้วก็ แม่แหม่มไม่ได้ใส่หอมแดงนะคะ ก็จะใส่ต้นหอมญี่ปุ่นได้ค่ะ ต้นหอมญี่ปุ่นใส่ไปเลย เยอะๆ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ง่ายมาก แล้วแค่นี้ก็แซ่บแล้ว แล้วเราก็ไปกินกับผักค่ะ ถ้าขาดเค็มเราก็จะใส่น้ำปลาค่ะเพื่อนๆ เป็นไงคะ ลาบ อันนี้ถ้าเรามีหนังไก่ทอดนะ โอ้โห แจ่มเลยค่ะ นี่หอมๆ แม่ก็ทอดไข่เจียวด้วยค่ะ ลาบไก่หมูทอดไข่เจียวค่ะ โอ้ แค่นี้ก็น่ากินแล้วค่ะ
น่ากินมาก
เพื่อนๆลาบอร่อยมาก เพราะว่า พริกอะค่ะคั่วเอง ใหม่ๆ หูหอม มีหมูด้วย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่ทำง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แม่แหม่มมาใช้เนื้ออกไก่นะคะ เนื้ออกไก่ปกติมันจะแข็งใช่ไหมอ่าเราอ่ะหมักนมก่อนค่ะ นมวัวเนี่ยแหละค่ะนะ พอเราหมักหั่นเป็นเต๋านะคะ แล้วก็หมักด้วยนมนะคะ สักอ่าเราต้องนวดนวดนวดก่อนพอนมเข้าเนื้อเนี่ย สักประมาณห้านาทีก็เข้าเนื้อแล้วค่ะ แล้วเราก็ค่อยใส่เกลือกับพริกไทยค่ะ แล้วแม่แหม่มก็ใส่แป้งใช่ไหมคลุกคลุกน้ำนิดหน่อยก็เกล็ดขนมปังแค่นี้นะคะเอาไปทอดแล้วก็กินกับน้ำจิ้มอะไรก็ได้เนี่ย เนื้อไก่พอหมักนมแล้วอะค่ะ จะนุ่มขึ้นเยอะเลยลองทำดูนะคะ มีอีกนะพ่อถ้าไม่พอเติมได้
อืม อ๋อ
เพราะแวนเขามากินที่หลังค่ะเมื่อกี้นี้แม่กับโนอาอะค่ะ กินไปก่อน
อืม
พ่อกลับมาทีหลังก็เลยกินช้า แต่ว่าแม่ทำไปเยอะค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเติมได้ เพื่อนค่ะหิมะก็เริ่มละลายแล้ว โอ้ยไข่เค็มไข่เค็ม ไปเล่นบ้านป้ามาเหรอลูกหืมไหนไข่เค็มไปเล่นบ้านป้ามา นี่ค่ะ หิมะก็เริ่มละลายแล้วนะ ก็เอ่อเราอ่ะไม่ต้องเอาน้ำลดเพื่อให้เขาละลายนะคะ เดี๋ยวมันจะรากเย็นเกินไป ปล่อยให้เขาละลายเอง เราก็แค่เอาส่วนที่หิมะที่อยู่โคนต้นนะคะ ต้นกุหลาบอะออก เท่านั้นเองค่ะ นี่ เห็นไหม <laughs> บรรยากาศ ไปไหนอะเคม เขาก็วิ่งเล่นไปทั่วเลยค่ะ วิ่งสองบ้าน โอเคค่ะ นั้นคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ